เผยสเปค OnePlus รุ่นปริศนาบน Geekbench ใช้ชิป Snapdragon 690 5G อาจเป็น OnePlus Nord Lite เผยสเปค OnePlus รุ่นปริศนาบน Geekbench ใช้ชิป Snapdragon 690 5G อาจเป็น OnePlus Nord Lite เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ที่ Smartphone รุ่น OnePlus Nord Smartphone 5G ระดับกลาง จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ล่าสุดครับก็ได้มีการค้นพบข้อมูลของ Smartphone OnePlus รุ่นปริศนาอีกรุ่นนะครับ ที่คาดว่าจะเป็นรุ่นน้องของ OnePlus Nord เผยออกมาแล้วครับ โดยมีรายชื่อของ OnePlus ที่มีรหัสโมเดลว่า BE 2028ได้ปรากฏบนฐานข้อมูลของ Geekbench 5.2 ทำคะแนน Benchmark ส่วน Single Core ได้ที่ 609 คะแนน และ Multi Core ทำคะแนนได้ที่ 1,728 คะแนนครับ โดยมีหน่วยประมวลผลความเร็ว 1.71 กิกะเฮิรตซ์ให้แรมมาที่6 กิกบนระบบปฏิบัติการ Android 10 และมีรหัสเมนบอร์ดว่า Retro เหมือนกับรหัสเมนบอร์ดของ OnePlus Nord ครับ แต่ข้อมูลอื่นๆกลับไม่ตรงกับสเปคของ OnePlus Nord เนื่องจาก Nord ให้รหัสโมเดลว่า AC 2003และใช้ CPU ที่มีความเร็ว 1.8 กิกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับ และ Snapdragon 765G นอกจากนี้ครับ แหล่งข่าวจากประเทศจีนได้รายงานว่า OnePlus BE 2028 ที่ปรากฏบน Geekbench คือ Smartphone OnePlus รุ่นใหม่ที่ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 690 และอาจวางจำหน่ายเป็นรุ่นรองของ OnePlus Nord และมีราคาที่ถูกกว่าด้วยครับ แต่ตอนนี้ครับยังไม่ทราบว่า Smartphone รุ่นนี้จะใช้ชื่อรุ่นว่าอะไรนะครับ แต่อาจจะใช้ชื่อว่า OnePlus Nord Lite และอาจจะเปิดตัวออกมาพร้อมกับ OnePlus Nord ในวันที่ 21 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ ส่วนชิปเซ็ต Snapdragon 690 เป็นชิปเซ็ตระดับกลางรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ โดยเป็นชิปเซ็ตตระกูล 600 รุ่นแรกที่รองรับ 5G ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม 8 นาโนเมตร มีหน่วยประมวลผล 8 แกน คือ Kryo 560 ความเร็ว 2.0 GHz จำนวน 2 แกน และ Cortex A55 ความเร็ว 1.7 GHz จำนวน 6 แกน และมีหน่วยประมวลผลกราฟิกเป็น Adreno 619 รองรับบลูทูธ 5.1 มี Wi-Fi 6 และรองรับความละเอียดในการแสดงผลระดับ Full HD Plus ที่มีค่า refresh rate สูงถึง 120 Hz และระดับ QHD Plus ที่มีอัตรา refresh rate สูงถึง 60 Hz เลยครับ